สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการนะครับ เอ สี่ สอง ห้า จี นะครับ ไม่มีสัญญาณนะครับ การจริงๆก็คือขึ้นโหมดเครื่องบินค้างนะครับ จะเห็นว่าเราจะเปิดปิดโหมดเครื่องบินไม่ได้นะครับ ทำให้ตัวเครื่องนะครับ ไม่รับไม่รับสัญญาณซิมนะครับ ใส่ซิมแล้วก็ไม่มีสัญญาณนะครับ วันนี้เราจะแกะเครื่องซ่อมนะครับ อ่า เริ่มกันเลยนะครับ ครับ เราก็จะทำการนะครับ เปิดซิงค์นะครับ เพื่อทำการตรวจเช็คลายไฟวงจรสัญญาณนะครับ ทีนี้ผมแง้มมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับชุดที่เรายกออกมาเนี่ยก็จะเป็นชุดสัญญาณนะครับ เราจะทำการตรวจเช็คนะครับ แล้วก็วัดค่าต่างๆดูนะครับว่าจุดไหนนะครับที่ไฟมาไม่ครบนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราตรวจเช็คเจอจุดเสียนะครับ เราก็ทำการซ่อมนะครับ เราก็จะมาลองประกอบเทสดูนะครับขั้นตอนเทสเราก็จะยังไม่ใส่กล้องนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ ถ้าลูกค้าติดปัญหาซ่อมโทรศัพท์นะครับ ก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด หก หก สอง หก แปด ศูนย์ หก สาม นะครับ หรือจะทักมานะครับที่ Facebook นะครับ แบงค์โฟน ก็ได้นะครับ จะ add ไลน์มาคุยกันนะครับที่ id line นะครับ banknann นะครับ B A N K N A N N นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขนะครับ จะเห็นว่าสัญญาณมาแล้วนะครับ นะครับโหมดเครื่องบินหายไปแล้วนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ โอเค อันนี้คือเปิดโหมดเครื่องบินนะครับ อันนี้ก็คือปิดนะครับ จากที่เป็นตัวโหมดเครื่องบินจะเป็นตัวจางนะครับ ตอนนี้ก็จะสามารถเปิดปิดได้แล้วนะครับ สัญญาณมานะครับ เช็คยอดเงินดู เอ่อ เช็คเบอร์ดูนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับอาการ อ่า ขึ้นโหมดเครื่องบินนะครับ หรือโหมดเครื่องบินจางนะครับ เอ สี่ สอง ห้า จี ทำให้เครื่องไม่มีสัญญาณนะครับ ก็สามารถโทรออกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการนะครับ ทำความสะอาดแล้วก็ประกอบกล้องกลับนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ